สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ณีนะคะ โตโยต้าสมุทรสาครสาขาเมืองใหม่เนาะ วันนี้เราอยู่กับ Fortuner Leader รุ่น V นะคะ รุ่นนี้สีขาวมุกราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ รุ่นนี้นะคะตอบโจทย์ การใช้งานกับคุณลูกค้ามากและราคาย่อมเยา บางคนมองเผินๆคิดว่าเป็น Fortuner Legender เลยนะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี แรงม้านะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ไฟหน้าของเราจะเป็น แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่าง กระจังหน้าและกันชนหน้าออกแบบเป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับชุดตกแต่งกันชนด้านหน้าสีเงินและก็ดำเงาด้วยนะคะ โลโก้สัญลักษณ์ล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ รัศมีวงเลี้ยวของคันนี้นะคะ เพียง ห้าจุดแปด เมตรเท่านั้น ส่วนที่ใต้ล่างกระจกนะคะ จะมาพร้อมกับกล้องมองรอบคันนะคะ และมีระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างด้วย มาส่วนด้านท้ายของเรา กันชนหลังนะคะ จะออกแบบเป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมชุดตกแต่งกันชนด้านหลังสีดำเงา อันนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่สาม ด้านท้ายนะคะ เปิดปิดด้วยไฟฟ้า ส่วนรุ่น G เริ่มต้นนะคะ ยังใช้เป็นโช้คโยกขึ้นลงอยู่ มาส่วนของเบาะด้านท้ายนะคะ เบาะทั้งสามแถวสามารถปรับเลื่อนเอนได้ ส่วนด้านท้ายจะปรับได้ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ สามารถพับเก็บได้ด้วย เดี๋ยวมาดูวิธีพับเก็บกัน มันจะมีเชือกอยู่คล้องอยู่นะคะ เราสามารถเอาพับเก็บได้เลยสำหรับบางคนบรรทุกของนี่นะคะ เป็นวิธีแล้วก็พับเก็บตรงนี้นิดนึงเพื่อความปลอดภัย กว้างขวางขึ้นเลยนะคะ เบาะตอนที่สองนะคะ สามารถพับแบ่งส่วนเก็บได้ หกสิบ สี่สิบ เลย และมาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำ เอนนอนหรือนั่งสบายเลยนะคะ
เบาะแถวที่สองนะคะ จะมีแอร์นะคะ เป็นปรับตามแรงลมอัตโนมัติ อันนี้นะคะเปิดให้ตอนที่สามขึ้นได้ นี่พับขึ้นมันจะเด้งเองอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตอนที่สามสามารถขึ้นไปนั่งได้เลย
นี่นะคะ เบาะแถวสองปรับเอนนอนได้ขนาดนี้นะ บางคนกังวลปรับได้ไหม นั่งสบายไหม
ปรับให้ดูแล้วนะคะ สามารถปรับได้เยอะเลย นอนได้สบาย แล้วก็แอร์นะคะจะปรับตามแรงลมอัตโนมัติด้วย อันนี้เป็นช่องชาร์จไฟทั้งด้านบนและด้านล่างเนาะ ด้านบนจะเป็น สิบสอง โวลต์ ส่วนด้านล่างจะเป็น หนึ่งร้อย โวลต์นะคะ สามารถใช้ปลั๊กเสียบสำหรับชาร์จแบตเดินทางหรือว่าเสียบชาร์จอย่างนี้ได้เลย อันนี้แถวที่สามนะคะ ลองนั่งให้ดูเนาะ อันนี้สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ กำลังนั่งได้ สามารถปรับเอนเบาะได้ด้วย ขออนุญาตข้ามมาด้านหน้านะคะ ด้านหน้าฝั่งประตูคนขับ กระจกจะเป็นอัตโนมัติทั้งสี่บานนะคะ สัญลักษณ์ก็คือตัว A อันนี้เป็นปุ่ม Start Stop เวลาสตาร์ทรถยนต์ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มการใช้งานนะคะ นี่นะคะจะเป็นหน้าจอมาตรวัดเรืองแสงนะคะ มาพร้อมกับจอแสดงข้อมูลขนาด สี่จุดสอง นิ้ว แสดงรายละเอียดการขับขี่ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยทั้งคู่นะคะ ด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็มาพร้อมกับ Cruise Control นะคะ ล็อกความเร็ว Cruise Control ตัวนี้จะเป็นเซตค่าล็อกความเร็วได้ลดความเมื่อยล้าขณะขับขี่นะคะ ถือว่าดีมากเลย แล้วก็มาพร้อมกับ Paddle Shift สามารถเล่นเกียร์ลบและบวกได้ นี่เวลากดกดอย่างนี้นะคะ มันจะมีแป้นกดอยู่ด้านข้าง กดเล่นชิปคันเกียร์เข้าไป กระจกจะเป็นมองหลังลดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะคะ ขับขี่กลางคืนปลอดภัยมาก อันนี้ไฟด้านบนเพดานนะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วย แสงจะเป็นสีขาว
หน้าจอของเรานะคะขนาด แปด นิ้ว รองรับตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android CarPlay นะคะ รุ่นนี้จะมีระบบ T-Connect ในทุกรุ่นนะคะ
เป็นไงคะ คุ้มค่าไหมที่คุณจะเลือก Fortuner Leader V รุ่นนี้